พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุโรงงานพลุระเบิดในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานจำนวน ยี่สิบสาม ชุด มามอบให้กับครอบครัวของผู้สูญเสีย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์โรงงานพลุระเบิดในพื้นที่ตำบลศาลาขาว อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง ยี่สิบสาม ราย ในโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรี เชิญพระราชกระแสรับสั่งความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน ยี่สิบสาม ชุด เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ครอบครัวของผู้สูญเสียจากเหตุการณ์โรงงานพลุระเบิดในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี ขณะที่วันนี้พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เดินทางเข้าเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิต และร่วมเคารพศพผู้เสียชีวิตที่ตั้งบำเพ็ญกุศลภายในศาลาของวัดโรงช้าง พันตำรวจเอกทวีกล่าวว่าในส่วนของกระทรวงยุติธรรม มีเกณฑ์การช่วยเหลือครอบครัวของผู้ที่ได้รับผลกระทบตามกฎหมายอยู่แล้ว โดยครอบครัวที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากผู้เสียชีวิต ยี่สิบสาม ราย มีจำนวนมากถึง เก้าสิบสอง คน และในจำนวนนี้พบว่ามีอาการที่น่าเป็นห่วงจำนวน สาม คน ซึ่งได้ส่งนักจิตวิทยาเฝ้าสังเกตอาการและดูแลอย่างใกล้ชิด
ขณะนี้ก็พบว่า ทางทางจิต ทางนักจิตของกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็ของกระทรวงยุติธรรมและของหน่วยงานในพื้นที่เนี่ยเราระดมมาช่วย เนื่องจากเราพบว่ามีครอบครัวที่คาดว่า จะได้รับผลกระทบ จาก ยี่สิบสาม ศพเนี่ยประมาณ เก้าสิบสอง เก้าสิบสอง คน ที่อาจจะมีความ สูญเสียอาจจะมีเราต้องเข้าเยียวยาทางจิตใจทางจิตวิญญาณนะ ก็อันนี้ก็มีเราก็ส่งนักจิตวิทยาก็เข้าไปบางส่วนก็เข้าไปประกบ ซึ่งได้รับรายงานจากการประเมินเนี่ย มีบุคคลที่น่าเป็นห่วงอยู่ประมาณสามท่าน ที่ที่หาก ไม่ได้เข้าไป ดูแลขณะนี้แต่บางส่วนก็ยังเข้าไม่ถึงนะฮะ
สำหรับบรรยากาศที่วัดโรงช้าง ตำบลศาลาขาว อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นที่ตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัย กรณีพลุระเบิดจังหวัดสุพรรณบุรี ตลอดทั้งวันนี้ยังมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าให้การช่วยเหลือในการประสานงานด้านต่างๆ ทั้งตำรวจ กรมสุขภาพจิต อัยการ สภาทนายความ พม.จังหวัดสุพรรณบุรี กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ทางด้านของพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจเปิดเผยว่าขณะนี้สามารถพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลได้แล้ว สิบห้า ร่าง และวันนี้จะพยายามตรวจให้เสร็จ ยี่สิบสาม ร่าง แต่ยังไม่ยืนยันว่าจะตรวจได้ครบหรือไม่ เพราะต้องมีกระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์ การตรวจ ดี เอ็น เอ แต่ไม่น่าจะเกินวันพรุ่งนี้น่าจะแล้วเสร็จ ส่วนการเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุมีการเก็บพยานหลักฐานครบถ้วนแล้ว ตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมา ขั้นตอนต่อจากนี้จะต้องนำหลักฐานทั้งหมดที่พบมาตรวจในห้องปฏิบัติการเพื่อหาสาเหตุของการเกิดเหตุระเบิดในครั้งนี้ ซึ่งยังตอบไม่ได้ว่าจะทราบผลเมื่อใดแต่จะเร่งรัดให้เร็วที่สุด ทางด้านของนายนิติกร ฉันวงชนะผู้อำนวยการโรงพยาบาลกนสูตรศึกษาลัยเปิดเผยว่าภายหลังทราบเหตุการณ์ว่ามีพลุระเบิดเกิดขึ้นในพื้นที่ได้ตรวจสอบพบว่ามีนักเรียนของโรงเรียนได้รับผลกระทบจำนวนสองคน ซึ่งทางโรงเรียนได้มอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นให้กับครอบครัวจำนวน สามหมื่น บาท ซึ่งจากการพูดคุยกับนักเรียนทั้งสองคนยังอยู่ในอาการที่โศกเศร้า ส่วนการช่วยเหลือในเรื่องของเด็กทั้งสองคนต่อจากนี้ ทางโรงเรียนจะยกเว้นค่าเทอมให้จนจบหลักสูตรชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ส่วนเด็กชั้นม หก ทราบว่าทางสมาคมศิษย์เก่าจะส่งเสียให้เรียนต่อจนสุดกำลังความสามารถของนักเรียนที่จะเรียนได้